Yo yo It's your boy ซี เอ็น เอ็กซ์ วันนี้ทดสอบ ปั่นจากบ้านถึงจุดชมวิวหนึ่ง ปั่นมาไม่รู้นานเท่าไหร่ละ เดี๋ยวค่อยดูในโทรศัพท์ ชุดโคตรดีอะตอนแรกคิดว่าจะร้อน แต่มาตอนนี้คือ ไม่ร้อนเฉยเลย โคตรเจ๋งอะ ซี เค Racing ติดต่อได้ ดู หนึ่งสองสาม เกียร์ยังเหลือ โอเค เดี๋ยวมาดู ผลประกอบการกัน อะไรอ่ะ หนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาที สิบเจ็ดกิโลโอเค เดี๋ยวเราดูขาลงกัน โอเคมาต่อกันดีกว่า ถ่ายยังวะ โอเคถ่ายละ ลืมล็อกโชค โอเค Here we go. อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Here we go. โอ้โห โอ้โห สุดยอด เออตรงไหน โย่ ฮู้ ว้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าว ว้าว อู้ อ้าว อะไรอ่ะ ไปทางไหนวะ โอ้ โคตรสนุก มาครั้งแรกหมวกครึ่งใบโคตรตื่นเต้นอะ สุดยอด เดี๋ยวโย่ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาที ระยะทาง สามสิบสามจุดสองหก กิโล ก็ ขาลงลงผิดทางหน่อย อ้อมไม่งั้นใกล้กว่านี้นิดนึง โอเคสุดยอด ไม่เร็วสำหรับวันแรก ลืมไป ตั้งชื่อดีกว่า ม้าลายพาทัวร์ เอ่อ episode หนึ่ง ปิ้ว แล้วเจอกันใหม่